สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด มารอบดึกครับ ก็มาสวัสดีมาทักทายท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ก่อนนอน วันนี้ก็มาดึกเหมือนทุกวันนะครับ แต่อาจจะไม่ดึกเหมือนวันก่อนๆ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ใครยังไม่นอนมาดูมาฟังคลิปนี้นะครับ ส่วนใครที่นอนไปแล้วอยากจะดูชมฟังคลิปนี้ก็ดูพรุ่งนี้ก็ได้ครับ ไม่เป็นไรนะ พูดคุยกันครับ สวัสดีทักทายกัน พรุ่งนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนหวยออกครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ แล้วก็บัตรคนจนเนี่ยรู้สึกจะแฮปปี้เลยพรุ่งนี้ซื้อของได้เยอะมาก เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเกี่ยวกับได้เงินเพิ่ม แล้วก็เดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีเงินเข้าหลายวันหลายรายการนะครับ ก็จะไม่อธิบายมากจะอธิบายคร่าวๆ เพราะยังรอรายละเอียดจากหน่วยงานภาครัฐอีกอยู่บางเรื่องนะครับในบางเรื่อง เอาเรื่องหวยก่อนนะครับ เรื่องหวยนี่ แนะนำกันอย่างนี้เลยนะครับ อย่าไปเล่นหวยเถื่อนเลย เพราะมันเซ็ง ซื้อหวยเถื่อนเนี่ยรู้สึกเซ็ง เซ็งตรงไหนครับ เซ็งประเด็นที่หนึ่ง มันอั้นครับ ตัวที่เราอยากจะซื้อน่ะเจ้ามืออั้น ถ้าไม่อั้นก็จ่ายครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้รู้สึกปวดหัว ก็กังวล คนมีความกังวลไปเล่นหวยไม่ถูกหวยนะครับ คนไม่สบายใจเนี่ยไปเล่นหวยไม่ถูกหวย โชคไม่ดีนะ อย่าไปเล่นเลยนะ หวยเถื่อนนะ ประเด็นที่หนึ่ง เพราะเขาอั้น ประเด็นที่สองนี่ ถ้าเราเกิดถูกเยอะ ตัวที่เขาไม่อั้นนั่นแหละ แต่เราซื้อถูกเยอะ แน่ใจหรือว่าเขาจะจ่าย ถ้าเราถูกเยอะๆ ได้เงินมากๆนี่ เขาก็ไม่จ่ายครับ นะ ถ้าซื้อกับคนขายเดินโพยตามบ้านหมู่บ้านนี่ ก็บางคนก็เบี้ยวกันบอกว่าเจ้ามือไม่จ่ายมา เจ้ามือเท่าแก่ใหญ่ไม่จ่ายมา เขาเป็นแค่คนขายเอาเปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่ากันไป ก็ไม่จ่ายนะ เบี้ยวกันได้ง่ายๆนะ ทีนี้ถ้าซื้อทางออนไลน์ หวยเถื่อนนะ มันก็มีความเสี่ยงที่เราจะโดนอายัดบัญชีธนาคาร ทำไมล่ะจึงโดนอายัด อ้าว ก็เพราะเวลาซื้อทางออนไลน์ไง ซื้อทางไลน์ทาง Facebook หรือว่าทางเว็บไซต์ต่างๆก็แล้วแต่ เวลาเราซื้อหวยเนี่ยเราต้องโอนเงินสดไปให้เขาค่าซื้อ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเขาใช้บัญชีม้านั้น ใช้บัญชีม้าเป็นการรับเงินเรา ถ้าเราโอนเงินไปเข้าบัญชีม้า บัญชีเราโดนล็อกเรียบร้อยครับ บัญชีใช้ไม่ได้เลยนะ มีความเสี่ยงเยอะแยะมากมาย เพราะนั้นแนะนำถ้าอยากจะเสี่ยงโชค แนะนำซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดีกว่านะ อย่างของแอดมินนี่ก็แอดมินนะครับงวดนี้ก็ซื้อเพียงหนึ่งใบนะ สาเหตุที่ซื้อเพียงหนึ่งใบนี่ เพราะไม่มีตังค์นะจริงๆแล้วก็อยากจะซื้อเยอะอยู่ อยากจะได้ชุดห้าใบทำนองนี้มันถึงได้เงินเยอะถ้าถูกรางวัลนะ อยากจะได้ชุดสิบใบอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันแพงเหลือเกินชุดห้าใบบ้างสิบใบบ้างมันแพงมาก นี่ขนาดใบเดียวเนี่ยยังหนึ่งร้อยนะนี่ ไม่มีที่ไหนขายแปดสิบนะนี่ ยกเว้นเราซื้อผ่านแอปเป๋าตัง ซื้อสลากดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตังน่ะแปดสิบอยู่ถ้าซื้อตามแผง ผู้ขายสลากกินแบ่งทั่วไปนี่ร้อยทั้งนั้นแหละครับไม่ว่าจะเป็นใบเดียวก็ร้อยสองใบก็สองร้อยถ้าสามใบแพงกว่านั้นสี่ใบเลขเดียวกันแพงกว่านั้นห้าใบแพงกว่านั้นสิบใบแพงไปไปกันใหญ่เลยสิบห้าใบยิ่งไปกันใหญ่เลยแพงไม่มีเงินซื้อครับ เราก็ซื้อหนึ่งใบนะตามตัวเลขที่โชว์ในหน้าจอนี่แหละ ซื้อหนึ่งใบหวังอะไรครับคนจน หวังหกล้านครับพรุ่งนี้รางวัลที่หนึ่งไปเลย ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งได้จริงๆเนี่ยก็จะหวังเปลี่ยนชีวิตจากยากจน กลายเป็นคนมีเงินล้านนะเอาทุกคนก็มีหวังครับ ก็อยากโชคดีเหมือนกันนะเอาถ้าท่านผู้ชมซื้อตัวไหนก็ให้โชคดีให้ถูกนะครับ เอาแนะนำให้เล่นรางสลาก กินแบ่งรัฐบาลดีกว่ามันถูกกฎหมายด้วยและ ถ้าถูกรางวัลแล้วได้เงินแน่นอนไม่มีการโดนเบี้ยวนะครับ เอาถ้าอยากเล่นหวยที่มันคล้ายๆหวยเถื่อน ก็เล่นหวยของรัฐบาลเล่นหวย เอ็น สาม แต่วิธีการซื้อต้องศึกษาเรียนรู้หน่อยนะเขาบอกว่าซื้อผ่านแอปเป๋าตัง เราก็ยังไม่ได้เรียนรู้เลยคือตั้งแต่มีหวย เอ็น สาม มานี่ เรายังไม่ได้เรียนรู้จากแอปเป๋าตังเลยว่าเขาซื้อยังไง เวลาได้รับรางวัลแล้วผูกเลขที่บัญชีเพื่อรับการโอนเงินรางวัลเนี่ยทำยังไงนะเอาเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องหวย เอ็น สาม ให้ฟังก่อน หวยรัฐบาลตอนนี้มันมี หวย เอ็น หก อ่า แอล หก เขาเรียก แอล หก หรือสลากหกหลักก็คือลอตเตอรี่เรานี่แหละ ยกตัวอย่างงวดที่แล้วนะรางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หกใครซื้อตามนี้ ถูกทั้งหกตัวแบบนี้ก็รางวัลที่หนึ่งไปเลยหกล้าน อันนี้เขาเรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ แอล หก แล้วก็ในในรางวัลนั้นมันจะมีพวกรางวัลเลขหน้าสามตัวด้วยรางวัลละ สี่พัน เลขท้ายสามตัวรางวัลละ สี่พัน เลขสองตัว รางวัลละสี่รางวัลละ สองพัน อันนี้งวดที่แล้วออกหกหนึ่ง นอกจากนั้นยังมีรางวัลที่สอง สาม สี่ ห้าด้วยถูกรางวัลไหนก็ได้รางวัลนั้นไปอันนี้เขาเรียกว่าสลาก แอล หก ของรัฐบาลทีนี้ยังมีสลาก เอ็น สาม วันนี้จะอธิบายให้ฟังเฉพาะว่า เอ็น สาม มันคืออะไร เอาเอาตัวไหนมาออกรางวัล นะแล้วได้รางวัลยังไง เอ็น สาม เนี่ยเขาบอกว่าซื้อผ่านแอปเป๋าตังนะ หมายเลขละ รู้สึกจะยี่สิบบาทนะ แต่รางวัลเขาไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าว่าซื้อยี่สิบบาทเนี่ยได้กี่บาทนะ เขาจะเอาไปไปถัวเฉลี่ยกันก่อนว่า เงินรางวัลที่เขา เขาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลได้น่ะ เขาจะเอามาจัดเป็นรางวัลสามตัวนี่กี่เปอร์เซ็นต์จากยอดขายได้นี่ รางวัลสามตัวสลับกี่เปอร์เซ็นต์สองตัวสลับสองตัวตรงอีกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็รางวัลแจ็คพอตอีกทำนองนี้นะครับ เอารางวัลสามตัวตรงเขาเอาตัวนี้นะ สมมติว่างวดที่แล้วในรางวัลมันออกรางวัลที่หนึ่งมันออกศูนย์ห้าเก้า หกเก้าหกนะ ทีนี้ถ้าใครซื้อ เอ็น สาม ผ่านแอปเป๋าตังนี่ ถ้าใครซื้อหกเก้าหกนี่อันนี้ก็จะถูกสามตัวตรงเลย งวดที่แล้วได้รางวัลยี่สิบบาทเนี่ยได้ ห้าพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาทแต่งวดที่จะมาถึงนี่งวดหนึ่งพฤศจิกาพรุ่งนี้นี่ เขาไม่ได้บอกล่วงหน้าเท่านี้นะ เขาจะจัดสรรเงินรางวัลตามเปอร์เซ็นต์ยอดขาย ยอดขายนี่ขายได้ทั้งหมดเท่าไหร่ เอากี่เปอร์เซ็นต์มาเป็นสามตัวตรงทางนี้นะครับจากยอดขาย เอามาแบ่งให้คนถูกทุกคน ที่ซื้อเลขนะครับ เอางวดที่แล้ว รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ห้าเก้าหกเก้าหก สามตัวตรงเขาก็เอาสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งมาเป็นตัวถูก แล้วก็สามตัวสลับ บ้านเราผู้เคยเล่นหวยเถื่อนเรียกเรียกว่าโต๊ดนี่แหละ โต๊ดก็ได้ไป แล้วก็รางวัลสองตัวตรงนี่เขาจะเอาเลขล่าง บ้านเราเรียกเลขล่างนะ แต่ภาษาสลากกินแบ่งเขาเรียกสองตัว สองตัวท้ายงวดที่แล้วหกหนึ่งเขาก็เอาหกหนึ่งมาเป็นรางวัลสองตัวตรงนะครับ แล้วจากนั้นก็มีรางวัลแจ็คพอตแจ็คพอตก็คือใครซื้อหกเก้าหกลำดับที่เท่าไหร่ ถ้าจับถูกลำดับนั้นเป็นแจ็คพอตก็ได้รางวัลเยอะหน่อยได้ สองแสน ห้า หมื่นหกสิบ บาทงวดที่แล้วนะครับนี่ครับคือรางวัล เอ็น สาม หวย เอ็น สาม เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะซื้อ คล้ายๆหวยเถื่อนนี่มาเล่นรางวัล เอ็น สาม มามาเล่นหวย เอ็น สาม ดีกว่าแต่ซื้อผ่านแอปเป๋าตังค์นะครับ ถ้าถูกรางวัลแล้วก็ไม่ต้องไปติดต่อเอารางวัลยากมันจะมีการผูกบัญชีธนาคารกรุงไทยกดรับรางวัลมันก็จะโอนมาให้เลยนะ อันนี้ดีกว่าเดี๋ยว ในวันต่อๆไปจะ ไปศึกษาวิธีการซื้อหวย เอ็น สาม ผ่านแอปเป๋าตังเสร็จแล้วก็จะเอา มาทำคลิปเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังอันนี้เรายังไม่เคยซื้อสักทีนะ เพราะนั้นมันจะดีกว่าซื้อหวยเถื่อน เพราะรางวัลได้แน่นอนถูกแน่นอน ถ้าถูกรางวัลแล้วได้เงินแน่นอนและไม่มีตัวอั้นด้วยอยากซื้อตัวไหนก็ซื้อไม่อั้นนะครับ อ้าวความนองนี้นะครับ ก็แนะนำถ้าจะซื้อ หวยแนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับหวย เอ็น สาม นะครับ พรุ่งนี้บัตรคนจนแฮปปี้ครับซื้อของได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับ บัตรคนจนในวงเงินซื้อสินค้าตามปกติก็ได้สามร้อย ได้เงินเพิ่มจากรัฐบาลให้อีกแปดร้อยห้าสิบก็จะซื้อสินค้าได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ซื้อวันที่หนึ่งพรุ่งนี้ทั้งหมดเลยก็ได้หรือจะแบ่งซื้อหลายวันก็ได้แต่ให้ใช้ให้หมดภายในไม่เกินสามสิบพฤศจิกายนหกแปดนะครับ ค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบก็ได้เหมือนเดิมค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อสามเดือนนี่เงินเข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลา ใครไม่ใช้เดือนตุลาก็ใช้เดือนพฤศจิกาก็ได้ถ้าไม่ใช้เดือนพฤศจิกาก็ใช้ในเดือนธันวาถ้าไม่ใช้เลยเขาก็ตัดทิ้งวันที่หนึ่งมกราคมหกเก้าเข้าใหม่ทำนองนี้นะครับไอ้ค่าก๊าซหุงต้มเนี่ยครับ สรุปแล้วก็ส่วนที่เพิ่มมาจากเดิมก็คือแปดร้อยห้าสิบบาทนี่แหละนะครับก็ยินดีด้วยกับผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับซื้อของอุปโภคบริโภคได้เต็มที่ซื้อกับร้านที่เข้าร่วมโครงการนั่นแหละครับ ทีนี้ก็มีคำถามบ่อยมากว่ามีคนถามมาบ่อยเหมือนกันว่า ต้องเติมเงินของเราเข้าไปด้วยไหมไม่ครับบัตรคนจนไม่มีการเติมเงินตัวเองเข้าไป นะ ซื้อได้เลยนะ รัฐบาลเพิ่มให้แปดร้อยห้าสิบก็ซื้อได้เลย แล้วก็มีคำถามที่ถามบ่อยมาเหมือนกันคอมเมนต์ถามช่องเรามาว่า บัตรคนจนเนี่ยเอาไปซื้อกับร้านคนละครึ่งได้ไหม ร้านที่เขารับโครงการคนละครึ่งเนี่ยเราเอาบัตรคนจนไปซื้อได้ไหม คำตอบครับมันมีได้กับไม่ได้ครับ ร้านที่ซื้อไม่ได้ก็คือร้านนั้นเขารับเฉพาะโครงการคนละครึ่ง ถ้าเราบัตรคนจนไปซื้อมันก็ซื้อไม่ได้นะ แต่ถ้าร้านใดเนี่ยเป็นร้านขายของให้กับ ผู้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งและร้านนั้นเขาเข้าร่วมโครงการบัตรคนจนด้วย ร้านนั้นบัตรคนจนก็ไปซื้อของได้นะครับนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปซื้อได้เลยนะครับ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีเงินเข้าหลายวันนะครับ เงินอื่นๆที่นอกเหนือจากเคยได้ทุกเดือนนะครับเงินที่เคยได้ทุกเดือนมันก็จะมีเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุเบี้ยพิการเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเงินช่วยเหลือผู้ป่วยเอดส์อะไรประมาณนั้นก็ได้เป็นเงินที่ได้อยู่แล้วนะ นอกจากนั้นก็เงินค่าบริการอสมก็ได้อยู่แล้ว แต่เงินที่จะเพิ่มเข้ามามันก็มีหลายเงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินชาวนาไร่ละพันเดี๋ยววัน ใกล้ถึงวันโอนก็จะเล่าให้ฟังอีกเงินช่วยชาวนาไร่ละพันนี่นะ แล้วก็เงินพิเศษผู้สูงอายุโอนเก็บตกครั้งที่สองเงินพิเศษผู้สูงอายุหมายถึงผู้สูงอายุมีบัตรคนจนนะครับเขาโอนให้สูงสุดแปดร้อยบาทตั้งแต่เดือนกันยามีคนโอนไม่สำเร็จเพราะไม่ผูกพร้อมเพย์เขาก็มาโอนเก็บตกครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ตุลา โอนเก็บตกยี่สิบสี่ตุลายังมีคนไม่ได้เงินอีกเพราะยังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชนเขาก็เปิดโอกาสให้ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในไม่เกินสิบเก้าพฤศจิกาสำหรับผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจนที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินพิเศษ ก็ผูกพร้อมเพย์ไม่เกินสิบเก้าพฤศจิกายนเขาก็จะโอนเงินพิเศษรอบเก็บตกสูงสุดแปดร้อยบาทนี่โอนเก็บตกครั้งที่สองนี่ ยี่สิบสี่พฤศจิกายนหกแปดนะครับ ในขณะที่เยียวยาน้ำท่วมครัวเรือนละ เก้าพัน นี่เริ่มโอนสามพฤศจิกายน หลายจังหวัดอยู่นะครับแต่ได้ไม่ครบทุกรายเขาจะมีการโอนหลายรอบ สามสี่ พฤศจิกายนนี่จะมีการโอนเยียวยาน้ำท่วมเดี๋ยวใกล้วันที่สามวันที่สี่จะนำจังหวัด มาอ่านชื่อให้ฟังว่าจังหวัดไหนบ้างได้กี่หลังคาเรือนอะไรประมาณนี้นะครับในแต่ในสามกับสี่พฤศจิกายนที่เขาจะโอนนะครับยังจะโอนอีกหลายรอบจนกว่าจะได้ครบทุกรายนะครับ เยียวยาน้ำท่วมใครที่ขึ้นทะเบียนเอาไว้แล้วแล้วผ่านการประชาคมแล้วนะครับก็รอรับเงินต่อไปซึ่ง แน่นอนครับในเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกแปดเนี่ยเงินต่างๆเข้าหลายวันมากครับก็รอรับเงินนะครับ ต่อไปครับ ทุกวันนี้มิจฉาชีพมันมีมากมายหลาย หลายมุกเหลือเกินที่จะมาทำให้เราเสียเงินมาทำให้เราเสียข้อมูลส่วนตัวแล้วเอาเขาเอาข้อมูลส่วนตัวของเราไปทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมายอะไรต่างๆมากมายนะครับ วันนี้ก็จะพูดเรื่องกรณีมีคนโอนเงินมาผิดแล้วโอนเข้าบัญชีของเราเนี่ยเราจะแก้ปัญหายังไง คือการโอนเงินมาผิดมันมีสองกรณีกรณีที่หนึ่งมีคน มีคนโอนเงินแล้วมันโอนผิดจริงๆนั่นแหละ เขาก็ไม่ได้เป็นมิจฉาชีพอะไรแต่เขาโอนเงินผิดจริงๆโอนไปเข้าบัญชีเรา อันนี้ก็น่าสงสารเขาเหมือนกัน แต่ก่อนที่จะสงสารเขาต้องสงสารตัวเราก่อน คือถ้าเขาจะโอนมาผิดด้วยกรณีใดก็แล้วแต่ เราจะไม่โอนคืนด้วยประการทั้งปวงเดี๋ยวมันจะมีความผิดตามมานะครับ ถ้า เราไม่แน่ใจว่าเขาโอนผิดจริงๆนะ เกิดเขาเป็นมิจฉาชีพเนี่ยเราจะแย่ก็ไม่โอนคืนเดี๋ยวจะมีวิธีบอกว่าแก้ไขปัญหายังไง และโอนผิดอีกกรณีหนึ่งเจตนาโอนผิดมาให้เราเลย คือเขาจะฟอกเงินไงมันเป็นเงินที่เขาได้มาผิดกฎหมาย เขาโอนเงินมานะเขาอาจใช้บัญชีม้าที่รับเงิน มิจฉาชีพรับเงินโอนจากเหยื่อโอนเข้าบัญชีม้าไปแล้วเสร็จแล้วเขาโอนเงินออกจากบัญชีนั้น ทีนี้พอโอนออกจากบัญชีนั้นนี่ ก็รู้ข้อมูลเราด้วยแล้วโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดแล้วให้โอนคืน แต่เวลาโอนคืนเนี่ยเขาอาจไม่ไม่โอนคืนบัญชีที่เขาโอนออกนะเขาอาจจะให้โอนเข้าบัญชีอื่น ซึ่งมันเป็นมิจฉาชีพถ้าเราโอนไป ไปโอนเข้าบัญชีมิจฉาชีพบัญชีบัญชีม้านี่ เราจะแย่เราจะมีคดีด้วยนะ เพราะฉะนั้นนี่เวลาคนโอนเงินมาเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยเรา บางคนนึกว่าโอนมาแล้วหวานหมูนะสิฉันก็จะเอาไปใช้ ถ้าคนโอนเงินมาเข้าบัญชีเราโอนผิดมา แล้วเราใช้เงินเขา อันนั้นเราจะโดนคดีฉ้อโกง มีความผิดอาญาแทนดีอาญาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากมีความผิด เราไม่อยากโอนคืนเพราะกลัวมิจฉาชีพจะหลอกเราให้โอนเข้าบัญชีม้า ก็มีวิธีทำดังต่อไปนี้ครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราไปหามานะครับเขาบอกว่าหากมีคนโอนเงินผิดเข้ามาในบัญชีของคุณให้รีบติดต่อธนาคารทันทีเพื่อแจ้งธนาคารตรวจสอบและดำเนินการห้ามโอนเงินคืนเองเด็ดขาดเพราะอาจเป็นการหลอกลวงของมิจฉาชีพซึ่งหากคุณไม่ปฏิบัติตาม ธนาคารจะดำเนินการหักเงินคืนให้เองหลังตรวจสอบข้อเท็จจริงและหากต้องการยืนยันความบริสุทธิ์ให้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจก็ดีนะครับ อ้าวขั้นตอนทำถ้ามีคนโอนเงินผิดมาปุ๊บอย่าใช้นะอย่าถอนเงินในส่วนที่เขาโอนเข้ามาไปใช้ นะถ้าถอนเงินในส่วนที่เขาโอนเข้ามาแล้วไปใช้นะนะ เราจะโดนคดีอาญาฉ้อโกงด้วยนะ แต่ถ้าเขาโอนเงินผิดมาจริง เจ้าของเงินเขาควรจะได้คืนเราต้องทำแบบนี้นะครับขั้นตอนที่ควรทำหนึ่งติดต่อธนาคาร แจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคาร บัญชีธนาคารของเราที่เราเปิดบัญชีเนี่ยแล้วมีคนโอนเงินผิดมานี่แหละก็แจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารว่ามีคนโอนเข้ามาผิด เท่านั้นบาทเท่านี้บาทก็ว่ากันไปแจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารไว้นะครับ เมื่อแจ้งเสร็จแล้วอย่าโอนเงินคืนเอง อาจจะมีคนโทรมา แล้วบอกให้โอนเงินคืนให้เลขที่บัญชีเท่านั้นเท่านี้อย่าโอนครับบอกให้เขาไปติดต่อธนาคารเลยนะ บอกให้เขาไปติดต่อธนาคารเองเลย เราก็ไปติดต่อธนาคารไปแล้วว่าให้ธนาคารยินยอมให้ธนาคาร หักเงินจากบัญชีเราคืนไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำรายการ ถอนออกมาแล้วโอนคืนให้นะ อ่ะ ถ้าเราไปโอนเงินคืนเองนี่ อาจจะทำให้เข้าไปพัวพันกับกระบวนการฟอกเงินได้นะครับเราจะมีความผิด ทีนี้ ถ้ามีคนโทรมา ว่าให้โอนเงินคืนนี่ให้เราเก็บให้เราขอชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของผู้ติดต่อมาหากมีเพื่อให้ธนาคารใช้ในการตรวจสอบต่อไป จากนั้นก็รอธนาคารดำเนินการหากธนาคารเขาตรวจสอบแล้วพบว่าโอนผิดจริงธนาคารจะติดต่อ เรามาเพื่อขออนุมัติให้หักเงินคืนไปยังบัญชีต้นทางเราก็ยินยอมไปโดยที่เราไม่ได้โอนคืนนะครับธนาคารดำเนินการไปเอง ต่อไปถ้าเรากังวลว่าเราจะมีความผิดโน่นนี่นั่นนะครับเราไปแจ้งความไว้กับสถานีตำรวจ ไว้เป็นหลักฐานเพื่อความสบายใจนะครับ เราก็จะได้รับใบแจ้งความจากสถานีตำรวจว่าเราได้แจ้งความไว้เป็นหลักฐานเพื่อความบริสุทธิ์ใจลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่า เราไม่ได้ฉ้อโกงเขาเราไม่คิดว่าจะเอาเงินตัวนี้ไปใช้และเราจะไม่โอนคืน เราดำเนินการตามขั้นตอนแล้วแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเลยนะแล้วก็แจ้งธนาคารว่าเรา ได้รับการโอนเงินโอนเงินผิดมาให้ธนาคารดำเนินการ ตามระเบียบของธนาคารไปเลยนะเราไม่เราจะไม่ขอโอนคืนด้วยตนเองให้ธนาคารดำเนินการตามระเบียบนะครับทำแบบนี้นะครับ เราจะรอดพ้นจากการ เป็นเหยื่อของ มิจฉาชีพกระบวนการฟอกเงิน ต่างๆนะครับ ทั้งหมดคือสิ่งที่นำมาพูดมาคุยกันก่อนนอนสามสิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกแปดวันก่อนหวยออกครับพรุ่งนี้หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกแปดหวยออกขอทุกคนทุกท่านโชคดีและมีความสุขกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าแบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้งเป็น เมื่ออายหมดทางน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเสาเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน